มึงเช้านี้กูไปตลาดที่ติดรถไฟฟ้ามา และนี่สถานีสวนหลวง กูก็เดินลงจากสถานีแล้วก็เดาะแดะเดาะแดะมาถึงหน้าตลาด นี่ตลาดเห็นข้างหน้าแม่งเล็กๆด้วย แต่ข้างในแม่งโคตรใหญ่แล้วเดินเข้ามาเลย นี่ของเพียบแล้วก็กว้างและลึกมาก กูบอกเลยว่าของที่นี่มีทุกอย่างอ่ะมึงไม่เชื่อใช่ไหมเริ่มกันเลยแล้วกัน นี่อะโวคาโดมี นี่อะไร หมูดงหมูแดง หมูแดดมีหอยจงหอยจอมีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็มีและนี่มันไม่ใช่มีแค่ร้านเดียวนะเว้ยเพียบนี่ ปูกงปูก้อน ไข่ปงไข่ปู ปูกงปูแกะมีหมดเหมือนยกทะเลมาไว้ที่นี่ แล้วราคาไม่แพงด้วยนี่หอยจงหอยจอยังไม่ได้ทงไม่ได้ทอดข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงมาครบขนมขนมหวานมาหมด แล้วกูพูดเลยว่า เดินยิ่งเดินแม่งก็ยิ่งหิวนี่ซุปเปอร์เล้งเล้งมาหมด โอ้โห น่ากินจัดแล้วก็เดินเช้าๆโคตรหิวเลยนี่ผลมงผลไม้เพียบ แล้วก็ดูสดๆทางนั้น อันนี้อะไร แตงกงไม่ใช่แล้วไม่ใช่พริกแล้ว แตงกงแตงกวามะคงมะเขือเทศ มาครบ อาหารเกาหลีก็มีให้เลือกมากมาย แล้วไม่ใช่น้อยๆนะมึง แม่ค้าก็พูดจาดูดีนี่น้ำพงน้ำพริกปลาทงปลาทู แล้วก็นี่ซาลาปงซาลาเปาขนมจงขนมจีบ มีให้เลือกสรรกันเพียบ แล้วเราก็เดินเข้าไปต่อยังไม่หมดนะมึงนี่แค่ครึ่งทางหรือเปล่าวะหรือว่าไม่ครึ่งทางนี่ปลาทงปลาทอดปลากงปลาแกะข้าวพงข้าวโพดคั่วมาหมด และนี่เข้ามาข้างในสุดก็จะเป็นแบบว่าโซนแบบเสื้อพงเสื้อผ้า และนี่ปาท่องกงปาท่องโก๋และเช้านี้กูจัดปาท่องโก๋มาเรียบร้อยอ๋อไงน่ากินมากนี่ผลมงผลไม้ฝรั่งแอปเปิลมีหมดองุ่นเชอรี่นี่อันนี้อะไร ขาหมู เรียบร้อยนี่ปงปลามาหมดปลาตัวแดงนั่นนะปลาเก๋า นี่ฉันซื้อนะปลาเก๋าตัวนี้ นี่แล้วก็มาเดินนี่ไม่ใช่พริกผมไม่ได้เอานี่มงหมู มีหมดนะแหมสีสวยเชียวไข่เคยก็มี โอ้โหมาแบบเลือกซื้อไม่ถูกอ่ะอันนี้มงหมดแหละไม่เหลืออะไรให้กินละนี่เราบอกเลยว่ากูมาสายไปหน่อยนึงมาสัก 11 โมงแต่ถ้ามาเช้าๆมาหมดแกงทงแกงถุงกับโคงกับข้าวนี่น้ำผักผึกปั่นคั้นเค้นครบ สุขภาพสุดๆนี่ผักสลงผักสลัดราคาไม่แพงกุ้งเกิ้งปลาเปอร์มีหมดปลามงปลาหมึกหอยปูเปอร์สดๆเหมือนยกตลาดทะเลมาไว้ที่นี่นี่ปูมงปูม้าอันนั้นกุ้งลายสวนเห็นป่ะอันนี้กุ้งนงกุ้งเนื้อมีกงมีกั้งด้วยนี่มีพร้อมกินก็มีอันนี้ก็ปูกงปูแกะราคาก็ประมาณเนี้ยไม่กลัวมันไม่แพงนะแต่ที่สำคัญแม่งร้อนเลือนมากอย่าอาบน้ำมาตอนเช้าแบบมึงดูเหงื่อกูด้วยสภาพโอ้โห